สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอน
เดี๋ยวออกไป
อ้าวตันทางเขาเจ้าบ่เนี่ย
เดี๋ยวออกไปซ่องเมืองล้านน้อย
ตันทางได้นี่พี่น้องเอ้ย
ไปซักยา
ตันทางรถเขาเจ้าแล้ว <laughs> มาแต่เฮือนออกหน้าก่อน
จะออกหน้ากับแอนจี้ เดี๋ยวไปซ่องเมืองล้านน้อย
อันรถตันทางเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ <laughs> ก็เลยเข็นรถออกตันทางเพิ่น สิออกไป ซองเมืองนอกเจมมี่พี่น้องได้ยินว่า เป็น
ซักยาละขี้งอน
เป็นไข้บ่
อืม
คิงฮ้อน
ขี้งอน
ไปซักยามือใด
มือซื้อนี้
เออ
ซักยานั่นเด้ยายังเพิ่นอันเด็กน้อยนะเกิดมานะยากันโรคกันยังนะ
ยากันโรค บ้านเฮาเอิ้นยากันโรคพี่น้องเนาะยามมื้อเช้าเอ้ยยามอัน
อ่ะ
แต่ละเดือนนะสิมีคิวนัดไปซักยาดอกเด็กน้อยแต่ละคนนะ
อ่ะ มันช่องขาได้ซักเถื่อเดียวสองขาเลย
อ่าเถอะสองเข็มเลย
อ่ะสองเข็มเลย
ขาละขาละเข็ม
แล้วเขาผัดบอกว่าให้ซื้อยาให้มันกิน พวกแพทย์พวกหมอกันนะ
อืม อืม
เอายาพาราน้ำเถอะนะว่าบอก
อยากแก้ไขนะเนาะ
เออแก้ไขเด็กนะ
ไปพี่น้องไป
มาแม่ผัดบ่ได้ซื้อให้กินเขาก็ซื้อให้กินว่านี่บ่ฮู้มือใดื
อ มแบบว่าหมอ
มือมืออาม่านะผัดบ่ได้ซื้อ
หมอเขาเจ้าแนะนำให้กินรัดไว้โลด
เออเขาเจ้าว่าคำมันขี้ฮ้อนน่ะซื้อยากิให้มันกิน
อ่า
บ่ได้ว่าให้รัดเขาก็ได้
อืมอืม บ่ว่าได้เด็กน้อยเนาะ
อืม
ซักยาเนี่ยถือคิงไข่ได้พี่น้องเอ้ย
มันเจ็บแล้วมันก็ไข้ได้ คนบ่เคยซักยาจากเทื่อ
ห่างข้างกระซักนี้
เออเอาไปเท่าได้เขาก็ว่ามันยังน้อยมันยังอ่อนแล้วเขาก็บ่ซักให้
อืม ซักซักตั้งแต่มื้อเกิด เพราะเขาเจ้าซักให้จะเข็มแต่มื้อเกิด
จักมือเกิดนะกูก็บ่ได้
เขาเจ้าซักให้อยู่แล้วอยู่โรงหมอใหญ่นะ
กูก็บ่ได้ถามเขา แต่มือเนาะ
แล้วก็มามาอัน
ห้องก็มาซัก
เออแล้วหาก็มาซักอีกพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ออกมาแต่โรงหมอหลังหลังจาก
มันพันอ่อนแล้วมันก็ห้องก็ได้สามเดือนเขาบ่ซักให้เขาว่าทำได้สี่เดือน
หลังจากหลังแต่มื้อเกิดเนาะบ่ทันได้ซักมัน
อ่ะ
<laughs> มันน้อยเองบ่
อ่ะ อ่ะ แต่มือเกิดนะจักซักบ่ซักแม่ก็ลืมเพิ่น
แล้วก็ เขาเจ้าซักให้อยู่แล้วอยู่โรงหมอใหญ่นะ
อ่ะ
ไปพี่น้องไปไปเบิ่งนำกัน
แล้วเอาไปสองเถื่อสามเถื่อเขาเจ้าก็บ่ซักให้
ยังน้อยโพด
เออมันยังอ่อนเขาว่ะ
<laughs> ไปพี่น้อง
แล้วบัดนี้แหละ
มาแต่เลี้ยงทางไหนเด้อ โอ้เด็กกล้วยเถอะคู่คักขนาดเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหน้าปลานุ่ยพี่น้องนะ ขอไก่เพิ่นซะก่อน มุ่งหน้าไปหาเจมมี่ เจมมี่ขี้ดื้อดื้อบ่ออกแล้วบาดนี้ มันบ่มีน้ำบ่ยังงามไปได้เขาปีนี้พังไฟก็ได้ มันปะนุ่ยก็ยังบ่พ้นออกคันหน้าพี่น้องเอ้ยเขาก็ได้
ก็ได้ แล้ว
แถวอยู่ อันนี้พอไม้เท่าแม่พี่น้องปลูกไว้ให้ลูกให้หลาน หากินแคมทาง
แม่น
เสีย
ได้ได้
เสียแต่ใกล้สายไฟเนาะแม่เนาะ
เสียแขกก่อน ใกล้สายไฟ
บ่คิดว่าอันสิได้ไฟฟ้า
ของตะกี้บ่ทันมีไฟฟ้าเลย
เออแต่ข้าวทำแม่ปลูกบ่มีไฟฟ้าพี่น้องเด้นี่ก่อนึงเนี่ย
ไปง่ายๆก็พอแล้ว
แต่ข้าวตะกี้ยังบ่มีไฟฟ้าเพราะว่าปลูกแถวนี่ แล้วเพราะว่าไฟฟ้ามาเขาเจ้าตัดออกนำขึ้นสูงก็บ่ได้
ของ่ายแล้ว
เจมมี่เจมมี่ ว้ายหอดแล้วพี่น้อง
หมดแล้วเอ้ย
ไฮ เจมมี่น้อย
เอ้ยเอ้ย
ถึงหัวหยึงแค่แม่ตัวน่ะ <laughs>
เอ้ยเอ้ย เจมี่เอ้ยเอ้ย
ใช้ใช้ชงอยู่ป่ะ ปิปลอปะจ๊ะ ใช้ชงใช้ชง <laughs>
ชงใช่ชงี
สบายด
สวัสดีป้าลุง ฮะ สองขา
น่า
สองขานะครับเนาะ
อ่ะน้องเชิงแม่ เอ้ยเอ้ย
น้ำไม่ใหญ่ไหม
น่ะ
เอ้ย
น่ะโทษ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 เบิ่งกล้องพุ่นลูก จะ
เตอเจมเอ้ย
ผมเพิ่นกระโปรงแน่เลยเด้อเดี๋ยวนี้เนาะ
<laughs> เอ้ยคือเบิ่งกากแต่เอ้
เออน่ะ
ย เจ็บบ่ลูก
เจ็บบ่ลูกล่ะ
เจ็บบ่บนหมอซักยาให้นะ
เออ
ฮะ จะเข็มมาจี้เขาเจ้าซักให้ จะเข็มเขาเจ้าซักให้
โชว์
ปาทีเดียว
อืม ใส่เสื้อเดียวซองเข็มโลดเนาะ
หืมเขาว่านะเทื่อสุดท้ายยังสามบัดเก้าเดือน
อยู่
เอา
เราไปซักอีกมาแล้ว ของรัฐนะครบแล้วของผู้ซักเป็นพร้อมกันนะครับไปซัก
เออ
ไปเกาะ
อืม
หาเทื่อของของอีรัฐ
อืม
บ้านนั่นลูกไป
เอาหัวบ้านเฮานี่แล้ว
อ่าค่ะ
เอ้ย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 
เอ้ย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 
ห่วย
เดี๋ยวเบิ่งพอถาม เดี๋ยวเบิ่งพอถามอาย
คือไห้วะ
อาย
<laughs>
งามลงไม่ใหญ่บ่
เจียมมี่
เออ
เอาชื่อยาให้กินเลยจ้ะเจ๊
ซื้อแล้ว
เออ
กินแล้วนะนี่
อืม ยายังยาพารานะ
เออบ่ให้ลูกบ่ให้
จักยายังยาแบบเด็กน้อยแบบบ่ทันเคยกินยาแต่เดือนนี้แบบ
อืม
เออ
ของบ่ได้เคย
อย่าพลาน้ำบ่แม่นบ่
แม่นแต่ว่าเขาก็ว่าจักจ้าเอ๋ ไอ้ยิ้มไอ้ยิ้ม
เออ อะยิ้ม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 
ยิ้มยิ้ม ยิ้มให้ไงบ้างเฮ
ตาพักเหลียว
้ย เฮ้ย
คนจีนบ่
เฮ้ยเธอเบิ่น
บ่งาม
บ่ซักมือได้ยานะ
คือยิ้มหายแล้วเบิ่นนอน ชักหยุดกกขา
ห้องห้องก็ตื่นนอนบ่
บ่ได้ซักวานนี่บ่หรือมื้อซืนนี่
ตื่น ซักวานนี่
วานนี่บอกคือว่ามันซื่อนี่
เออ
หวานหวาน
เออ
มาแล้วยังขึ้นเลยถือกิ้งไข่บ่
เออ
คือขิงขายหาใครแต่บ่หาย
เออบ่ได้
อืม
นอนอยู่
หายติ
วาย
โอ้ฮอดเฮ้ยนะ
เออจื้อ
หาย
เคยบ่ได้หายได้
แม่ได้ จื้อแม่แท้ๆได้
เคยบ่ได้หายได้
<laughs> ยิ้มอีกเลย
เออ ข่อยคนเก่งเนาะครับ
โอ้ซักสองขาเลย
แม่น
มือมือเกิดเด้เขาเจ้าหมอซักให้จักเข็มอยู่
ข่อยคนเก่งได้นี่เนาะ
ขาหนึ่งแขนหนึ่ง
เดี๋ยวเบิ่งพอเถอะ
อ๋อสองเข็ม
สองเข็มเข็มราคาเลย
เนาะก็ได้สี่
มันก็ได้สี่เข็ม
ข้างขวาน่ะบ่หายข้างซ้ายละหาย
อ่ะ ซักซักแต่เกิดบ่
สี่ตั้งแต่เกิด
เออแต่เกิดเขาก็ซัก
แต่เกิดกับสอง
สองเป็นสี่
บัด
อ่ะ
อันนี้ก็ไปซักอีกกับสองและจักเดือนก็ไปซักอีกเนี่ย
เบิ่งจื้อเลยนะ
เดือนหน้านี้แหละ
จักเข็มบัดนี้
สองคือกัน
อีกสองอีกอาทิโต
แล้วก็ อุ้ยจนจักเดือน
อ่ะยิ้มยิ้ม อ่ะยิ้ม
ไล่
สิบเอ็ดเข็มไปซักหาเทื่อแล้วก็เก้าเดือนก็ซักอีกรัดว่านะของเขาน่ะไป
ยิ้มยิ้ม เออ
อืม
หาเทื่อนะเขาน่ะครบแล้ว
เว้ยพูด
เอ้ ย เอ้ยว่านะแม่
ยามันขุนข้างซ้ายน่ะหายแป๊บเดียวก็เศร้าหาข้างขวาน่ะบ่ได้หายเนาะเนาะ
อ่า เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เก่งอะไรน้องครับ
เฮ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยหัวอีกได้
เก่งอะไร
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เก่งอะไรลูกข่อยนี่เก่งอะไร
บ่ได้อาบน้ำแม่ว่าบ่อาบให้เพิ่นก็ยา
เออคิง
บ่หัวก็เอาเอา
คิงเพิ่นฮ้อนแล้วก็เลยบ่ได้อาบน้ำให้บ่
น้ำเข้ามานะลูก
เช็ดให้เบิดคืนจ้ะ
เช็ดให้
อืม
หากบ่ได้หายใครแต่บ่ได้หายเนาะ
หาคิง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 ยังอุ่นอยู่บ่แม่
แม่แต่บ่ได้ หุ่มอยู่เด้อ
หุ่มลูกกับบ่แห้งดอก
เช้าแล้วแล้ว
บ่าวตาน้อย
เช้าแล้ว
ไปซักว่าหันนะเขาเจ้าบ่ซักให้ติ
แม่นแล้วก็ห้องก็พาไป
เออ
เจ้าแบบซักไหมันยังอ่อนเขาว่ะ
อ่า
แล้วก็ห้องก็พาไปอีก
มันก็ข้ออ่อนเด้ว่าหันข้ออ่อนโทบหันโทบนี่
อืม คอผัดอ่อนวะ
บ้านนี้ข้อเพิ่นบัดแข็งแล้วเด้นี่
ห้องก็ได้หาโลไปชอดหกโลหนึ่ง
เออยังบ่ทันหอนหกโล
ยังเพิ่นโตบ่ใหญ่บ่ต้องกินข้าวนะ
เออ
โตบ่ใหญ่ เออ
ไม่ใหญ่ไปโทรมาเยอะ
โทอยู่ โทอยู่ยิ้มยิ้มยิ้มให้เบิ่งยิ้มให้กล้องมา
อ่ะยิ้มนะ อ่ะยิ้มแน่ลูกยิ้มแน่
อ่ะยิ้ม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 
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เป็นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเนาะ
เฮ้ ย เว้าให้นำบ่
เอ้ย
เพิ่น
แม่บ่ขอสาวเด้อ
เพิ่นสิมาหรือบ่ไม่ใหญ่เพิ่นน่ะ
ว่ามา
โพด
เดือนหน้าฉันบ่
แม่
เออโอ้ยสิสิได้เห็นหน้าแม่น้องแอนจี้เลยพี่น้องบัดนี้
อ่ะ
มากับกักตัวเป็นเดือนเพื่อสิฮอดเฮือน
อ่าพุ่นแล้วเขาเกี่ยวเข่าพุ่นแล้วคือส่ง
แล้วสวรรค์กับเช้าเอสบ่มาโนนพายอีกจังได้มานาคำ
<laughs> อ่า อ่า ปลาสามบอลพูน
เออ
แม่น
โอ
อืม้
โธ่
ปลอดภัยไว้ก่อน
อืม เดือนหน้าเพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นเครื่องมาพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> แม่ใหญ่เจมมี่ สิขึ้นเครื่องมา
เออ บ่ทันเห็นหน้าหลานเห็นแต่ในหูบอกงามเห็นแต่ในโทรศัพท์บ่ลูก
อ้าวอดใจรอพี่น้องเอ้ยยังบ่เห็นเอ้ย เห็นโทรหากันวิดีโอคอลหากันนั่นแหล้วบ่
แม่ใหญ่นะ เออ เออ
ซ้ำๆได้แอมเฮือนครัวตัวนี้เพิ่นว่า
เออเพิ่นจะหามาแอมซะก่อน
อืม หาเงินมาแอมเงินครัวสะก่อนเพิ่นว่าจักสิขึ้นมา
ผู้เดียวหาเงินพี่น้องเอ้ยทั้งอยากให้ลูกใช้ทั้งอยาก เอามาเฮ็ดเฮือนนางก็ได้
อืม
อยากนอนอีกแล้ว
อ่ะ
อยากนอนแหละ
เอ้ย มืดจังนอนห้องกระตื้นอะไรนี่ทัน
ตื่นแต่เฮิงเลยนี่นะ
นอนมือจักเทื่อ
ได้ชื่อ โอ้ยนอนตลอดอยู่
นอนตลอดคนนะ
นอนเลย
กินแต่นมบ่ทันได้กินบ่ทันได้ป้อนข้าวซิริแลกใช่บ่จิ
บ่
เออ
อ่ายังบ่ได้กินข้าวซิริแลกซ้ำ
บ่เปิ้นเด้อ
กินแต่นม
บ่เปิ้น
เนื้ออะไรยังอ่อนติ จักเดือนอันน้องอันนั้นมัน กินป้อนข้าว
ไผ
ลูกไอติม
ตมีเราป้อนแต่ช่วงเดือนเลยเราก็ย่าป้อนน้อยหนึงแล้วนะแล้วก็สี่เดือนแล้วมาป้อน
น้องมก อืม
ได้หกบ่ได้แปดบ่
อีกแล้วก็ย่า
จักเดือน
หกเดือนแล้วจังป้อนเลยบัดนี้แปดเลยเด้มุกน่ะ
อืม
แปดเดือนละมา
น้องมุกเด้อ
ว้ายหาวอีกแล้ว
หักบ่ห้ามอยากซ้ำเลยได้
อ่า หมอเนี่ย
บ่เท่า
มันยังอ่อนนะมันบ่ทันกินข้าว
เออกินข้าวแข็งแรงกว่านี้แล้วเนาะ
เจมมีเจมมี
กันแม่นี่อดบ่ได้ดอก
ช่วยเขาบ่
เออตื่นมาแล้วก็ป้อนแล้วแหละแม่นี่
หัวหมอคืออยากเบี้ยว
เออหมอหัวเกาะไดหัวเบี้ยวได
<laughs> หัวงอน ผมกำลังอยากปงพี่น้อง
อ่ะ
เขากระดำน้อยนึง
ผมขี้อืด
บอกว่าแม่
บ่ได้ไหมมันยาวอยู่ได้
ผมพลัง
แม่เพิ่นตัดให้ตั้งแต่จักเดือนก็จิเดือนหนึ่งบ่
เดือนปลายน้อยนึงแต่เดือนบ่ทันฮอดเดือนแล้วแต่ออกกลับผมไง
มันหัก มันก็ยาวเติบอยู่แต่ว่าอันผมมันอันนะ
มันผมมันแดง
นอน
ผมเออผมดอนผมงอกอะไร
ผมโดน
ผม
บอกว่าบ่ยาวได้ยัง
เออยาวอยู่เลยพี่น้องแต่ว่าผมเธอบ่ได้สีดำ
อืม
ยาวเติบอยู่นี่เนาะ แต่ว่าผมอันนะผมดอน
มันใส่ลูกเห็นอีหยัง
พลังน้อยบ่
เออ เห็นหยังลูก อ้าว
พี่พี่พี่อ่ะยิ้ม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  ยิ้มในที่เอ้ย
อันยิ้มยิ้มคนเก่งยิ้มยิ้มคนเก่ง
ลงสวนก็บ่ได้บ่มีแนวใส่เลยบ่ได้เก็บหมักแตงครับ
คนเก่งได้นี่ อ่ะ
ไปยาก
ว้า
อยากกับเมื่อเอา
แล้วดวงเข้าไปยังมันไปเอา
เอออยากอันนั้นลงเก็บเอา
อยากแล้วให้มันลงไปหาเก็บเอามากิน กูก็บ่ได้ลงฮอดเลี้ยงงัวแล้วก็บ่ได้เลยบ่ได้เอา
บ่มี บ่มีธงใส่เลยบ่ได้เก็บ เนอะ เออ
ยังพอได้กินอยู่มาแกงให้นะ
<laughs> ยังอุ้มบ่เป็นดอก บ่เฮาอยากมานำก็อย่าอุ้มบ่เป็น อุ้มบ่เป็น
อืมหัวเนี่ยนะ
เอ้ย เฒ่างามเอ้ย
เอ้ย เอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ้ยอะยิ้ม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 
เอ้ย ว้าวน้ำลาย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
ขี้ดื้อบ่ ฮะ อะยิ้มยิ้มยิ้ม ติ๊งติ๊ง
อันยิ้มไว้ไว้
ยิ้มให้ป้าลุงเบิ่งแล้วเร็ว
อันยิ้มกิ้งกิ้ง ยิ้มให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ เอ
<laughs>
อ
ว้ายคือแลเอาแห้งเด้อลิ้นนะฮะ
อ้าปาก
พ่อเพิ่นก็สิไปใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย
ตะกี้แห้งแล้ว ตะกี้แห้งแล้ว
พ่อเพิ่นสิไปพากันไปใส่เบ็ดกบแล้ว
ที่ไว้
เออเบ็ดป่าเนาะว่าสิไปใส่เบ็ดป่าว่าซั่น
ใส่ใส่ภาษาใส่ภาษาด่าดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ภาษาด่าดิลูก โอ้บ้าตีเออ
อีร้อยถามอยู่ซั่นแหล้วร้อยน้อยมินนี่ถามอยู่ซั่นแหล้ว
อ่ะ
น้องไอ้จี้นี่ใหญ่ทำได้แล้วพอดา
อ่ะ
หัวใหญ่เลยได้
เฮ้ยเป็นหัวนะ
<laughs> ใหญ่เลยได้เอมินวะ
เออ
เอมินว่าน้องเจมี่ใหญ่เลยได้วะ บ่แล้วมาเบิ่งในคลิปโอ้ยพอดานี่ตัวข่อย
เออเพิ่นว่า
เจ้าว่าใหญ่แล้วเพิ่นว่าเออก็ใหญ่กว่าเก่าว่ะตะกี้ยังน้อยๆว่ะอันนี้ก็ใหญ่กว่าเก่าเลยเด้อว่ะ พอดานี่ตัวข่อยเพิ่นว่า
ตื่นเอาเอา
เฮ้อ
ตื่นบ่
บ่ได้ตื่นหมอติ่ง
เออ มาน้อยอ่ะยิ้มยิ้มมองงาม
ยิ้มงามๆเนี่ยลูกยิ้มงามๆเนี่ย
เพิ่นว่าไผเพิ่นสิว่าแหละ
<laughs> ให้
ยิ้มงามๆยิ้มงามๆ
มื้อวานเฮาบ่ยิ้มว่าแต่สักยะว่าสักยะน่ะจนมื้อจังยิ้มน้อยหนึงวานเนี่ย
ขี้ดื้อขี้ดื้อ อืม
เออ
เห็นยิ้มน้อยเดียววานนี่
หมอเจ็บพุ่นเนาะ
ตื่นมาหมอจังได้ยิ้ม
เจ็บเฮ้ย
อืม
เจ็บขาเฮาบ่ยืนวานนี่ก็ยืนน้อยหนึง
อืม ซักในสุขศาลานะครับเนี่ยวะ
แม่น อย่าอนาคตขนาดคันเป็นผู้ใหญ่ก็คือสิเจ็บขนาดนะ
เออ
โหยิ้มใจคน
อืม
อืม
ดาวดาว
ดื้อขี้ดื้อ้
โอ ยคนจิขี้ดื้อเลยชู
ไก่ทางพี่น้องเอ้ย
คนจิขี้ดื้อเลยคนนี่คนน้อยน้อยนี่ คนน้อยๆนี่มันจิขี้ดื้อคนน้อยๆคน โอ้ไอ้เจมี่นี่
อำลาพาจากมาเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง
น่ะ มึงเนี่ยเหรอ
อืมเดี๋ยวนำ
เบิ่งเพ้อเวอร์อยู่
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สุขทุกคนที่ติดตาม
ผู้ด่างงาม
บ่ได้เป็นหยังหลายเจมี่ขี้ฮ้อนน้อยนึงเพิ่นว่า
ทิ้งหอดน้อยนึง
หากบ่ได้หายบ่จิ
บ่บ่ได้หายเมื่อคืนนี่ฮ้อนแฮงอยู่คืนนี้
อืม ย่านว่าเอาน้ำมวกเข้ามาแล้วเฮ้ยรูปให้
มันเวลามันหอดแล้วเอาเข้ามานะ
ใจน้ำเข้ามาเฮานะ
บ่หาเศษ ตั้งน้ำมันแล้วก็เข้ามาว่านสะโลดเขาว่านสะโลดเขาสารเฮานี่
แล้วก็เอามาอันอันหายบ่แม่
ก็มาลูบตัวแค่ลูกให้มัน
อืม
อ๋อแพ้อุ่น
ว่ากูอยากออกมากูก็ไปเย็นน้ำ
ว่าอยากนอนแล้วพาเขานอนพาเขานอนอยากนอนแล้ว
อุ้ยเพิ่นว่า
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง <laughs> สำบายดีไปพาไปนอน
เอาไปนอน อยากนอนนะ